สนับสนุนโดย ทีโอที 3G บรอดแบนด์ เอฟริแวร์ โทร 1777
เอาละครับได้เวลาของซูเปอร์เกมแล้วนะครับ 021673193 นะฮะโทรกันเข้ามาตอนนี้เลยร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆลุ้นรับของรางวัลจาก TOT ไปเลยครับผม
ถูกต้องค่ะ ระหว่างรอสายนะคะขออนุญาตบอกกติกาของเรานิดนึง
ครับ
เรามีแผ่นป้ายทั้งหมด 4 แผ่นป้ายค่ะแผ่นป้ายแรกของเราค่ะ
ครับ
TOT ค่ะ แผ่นป้ายที่ 2 นะคะ TOT 3G Broadband Everywhere แผ่นป้ายที่ 3 ค่ะ TOT Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทย และแผ่นป้ายที่ 4 ของเรา TOT High Speed เร็วแรงทุกที่ทุกเวลา ด้านหลังแผ่นป้ายแต่ละแผ่นป้ายนะคะ จะมีคำถามซ่อนอยู่เลือกมาหนึ่งแผ่นป้าย
ใช่แล้ว
ตอบคำถาม ตอบถูกรับไปเลย ง่ายๆ แค่นี้เอง
ครับผมและตอนนี้นะฮะก็ได้แล้ว1สายสำหรับผู้โชคดีในวันนี้นะฮะนั่นก็คือคุณขุยนั่นเองสวัสดีครับคุณขุย
สวัสดีครับ
ค่ะ
โหนี่คุณขุยนี่
คุณขุยชื่อ
<laughs> ออกเสียงผิดไม่ได้เลย <laughs> ต้องตั้งใจเลยคุณขุยโทรจากที่ไหนครับ
โทรจากหนองจอกครับ
หนองจอกค่ะ
หนองจอก
คุณขุยเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลามาก ขอดึงแผ่นป้ายค่ะ
ครับ
แผ่นป้ายไหนดีคะ
TOT Wi-Fi ครับ
TOT Wi-Fi นะคะ ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทย
อ่า
นี่ขออนุญาตกระเถิบที่
ครับผม
นะคะคำถามของเรามีอยู่ว่า สำหรับในช่วงถามก่อนคุณขุยดูรายการเราตั้งแต่ต้นจนจบไหมคะ
อะไรนะครับ
ดูรายการเราตั้งแต่กี่โมงคะ
ดูตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งครับ
อ่า
งั้นน่าจะตอบได้เพราะคำถามคือ
<laughs>
ในช่วง Travel Tips ที่เราแนะนำสถานที่ฮันนีมูนเนี่ยเราแนะนำไปกี่สถานที่คะระหว่างข้อ 1 5 สถานที่ข้อ 2 10 สถานที่ค่ะ
5สถานที่ครับ
มั่นใจนะคะ
มั่นใจครับ
ถ้าอย่างนั้นคำตอบก็คือ
ที่ 5สถานที่ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ ดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลหลังไมค์เลยนะอย่าเพิ่งวางนะคุณขุยนะ
ใช่แล้วนะฮะเรียกว่าโทรมาเล่นเกมแล้วก็รับของรางวัลไปง่ายๆแบบนี้นะฮะกับช่วงนี้ของเราที่มีกันตลอดเลยกับช่วงซุปเปอร์เกม
ซุปเปอร์เกม
สนับสนุนโดย ทีโอที 3G บรอดแบนด์ เอฟริแวร์ โทร 1777
โอ้เวลาแห่งความสุขหมดลงเร็วเหลือเกินค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะพี่ซันก็ต้องขอขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
บริษัท TOT จำกัดมหาชนค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะฮะ TOT 3G ที่ทำให้เราได้ค้นหาข้อมูลดีๆแบบนี้มาอัปเดตกันครับผม
เร็วด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็แน่นอนค่ะไม่ได้ค่ะเสื้อผ้าสวยๆของเราสองคนนะคะ จาก Dapper และของขวัญของเราทั้งหมดในวันนี้
จาก B-Train ด้วยกันครับผมวันนี้ก็หมดเวลาของเรา2คนแล้วนะฮะก่อนจากกันไปนะคืนนี้ถ้าใครจะฉลองที่ไหนก็ขับรถดีๆแล้วกันเมาไม่ขับนะฮะ Happy Christmas Eve
ถูกต้องค่ะ ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะ
ครับ
วันนี้ไปแล้วคะ
สวัสดี่ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย